สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับพบกับผมเต่านินจาครับ ทาง SSK ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าว วิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ เราพบกันวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวข่าวเกี่ยวกับเรื่องของข่าว ภูมิภาคนะที่เราจะมานำเสนอกัน ในหลายๆจังหวัดหลายๆเรื่องนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเรื่องราวข่าวภูมิภาคของเรานั้นเนี่ยนะฮะ เราขอแสดงความเสียใจ กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ จังหวัดทางภาคเหนือหลายจังหวัด ที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอุทกภัยคือน้ำท่วม ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดเชียงรายจังหวัดน่าน และกำลังจะเข้าจังหวัดแพร่นะฮะในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้นะครับ ดังนั้นจึงขอเตือนไปยังพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ ตามที่ราบลุ่ม ที่ใกล้กับริมน้ำนะ ก็ให้เตรียมขนข้าวขนของออกนะครับเพราะว่า น้ำป่าจะมาเร็วและมาแรงนะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนปลอดภัย และขอขอบพระคุณ นะหน่วยทหารกล้าของไทย นะที่ เข้ามาแก้ไขปัญหาดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนในทุกๆกรณีนะครับ และก็ขอแสดงความเสียใจกับพ่อแม่พี่น้อง นะที่บรรดานักการเมืองไม่ว่าจะสีไหนนะ ไม่ใส่ใจพ่อแม่พี่น้องทอดทิ้งให้ว้าเหวเปล่าเปลี่ยวนี่แหละครับดีแต่พูด เพราะฉะนั้นถามพวกเขาเหล่านี้หน่อยครับว่า ไอ้คำพูดที่ว่า ทหารมีไว้ทำไม นะฮะคำพูดคำนี้ คนที่พูดนั้นใช้สมองคิดหรือใช้ส้นเท้าคิด นะ เพราะว่าไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นที่ไหนอย่างไรก็ตาม แม้แต่การปกป้องอริราชศัตรูปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทหารกล้าคือผู้เสียสละ ดังนั้นนักการเมืองก็อย่าทำลายชาตินะอย่ามัวแต่ตั้งพรรคตั้งพวกตั้งพ้อง นะเข้ามาร้องมาโกงมากิน ชาติบ้านเมืองให้ตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ หลายเรื่องหลายราวกำลังรุมเร้าเข้ามานะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวข่าวของเราเลยนะครับว่ามีข่าวอะไรบ้างสำหรับวันนี้ครับ ข่าวแรกเลยนะฮะเราล่องใต้นะครับไปที่จังหวัดภูเก็ต นะภูเก็ตประกาศเป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย เขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน กรณีอุทกภัยและดินโคลนถล่มในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับ จากเหตุอุทกภัยและดินโคลนถล่มเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม คือวันนี้นะครับ หกเจ็ด ทำให้มีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอเมืองภูเก็ต ทำให้ความเสียหายต่อชีวิตร่างกายทรัพย์สินบ้านเรือนพื้นที่การเกษตรประมงปศุสัตว์ สิ่งสาธารณประโยชน์ และเพื่อประโยชน์ในการจัดการสาธารณภัยให้เป็นไปตามแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติและการให้ความร่วมมือช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉินเร่งด่วน อาศัยอำนาจตาม ความข้อ ยี่สิบ วรรคสามของระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน สองห้าหกสอง ประกอบกับแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะอำนวยการจังหวัดเป็นผู้อำนวยการจังหวัด จึงประกาศให้เขตพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ตำบลกะรน หมู่ที่สอง สาม ตำบลราวัยและหมู่ที่แปด เก้าสิบ ตำบลฉลอง เป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยเขต การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉินเพื่อให้ส่วนราชการและหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเข้าไปดำเนินการ ตามอำนาจหน้าที่ในเขตพื้นที่ประสบภัยดังกล่าวนะครับ ดังนั้นก็คาดว่าคงจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จ ในอีกไม่นานนี้ ทั้งนี้นะฮะต้องไม่เกินสามเดือนนับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะครับคือวันนี้เป็นต้นไปนะครับ เบื้องต้นได้รับรายงานเหตุด่วนจากสาธารณภัยอำเภอเมืองภูเก็ตพบว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวนห้าราย เพศหญิงจำนวนสามรายเพศชายจำนวนสองราย บาดเจ็บสาหัสสามราย รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลฉลองจำนวนหนึ่งราย ส่งต่อโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตจำนวนสองรายบาดเจ็บปานกลางสามราย รักษาตัวที่โรงพยาบาลฉลองจำนวนสองราย ส่งต่อโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตจำนวนหนึ่งราย บาดเจ็บเล็กน้อยสิบสามรายและเร่งค้นหาผู้สูญสูญหายอีกสามราย นะแต่ก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตแล้วขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ สำหรับข่าวนี้นะฮะ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตเป็นผู้รายงานครับ ข่าวต่อมาเราไปกันที่จังหวัดมุกดาหารนะ ชาวบ้านสี่หมู่บ้านของตำบลกกตูมเห็นด้วยกับโครงการกังหันลม ทั้งนี้จากการที่มีการประชุมกันนะครับโดยเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาณวัดภูผาพึ่ง วัดบ้านนาโคกตูม โคกกุงนะวราราม ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร นายปิยพงษ์สมโคตร นายอำเภอดงหลวงนายการ สุวรรณพันธ์พลังงานจังหวัดมุกดาหารนายกรพล ศรีวรขานกรรมการบริษัท พี แอนด์ พี View Energy นะ Development จำกัดนางสาวพัชรินทร์ปรางทองคณะกรรมการนะ ได้ร่วมกันประชุมนะ กับกำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านนาโคกุง บ้านสารเว เวนะฮะบ้านคำผักกูดบ้านป่าไม้พัฒนารวมสี่หมู่บ้าน ของตำบลกกตูมและประชาชนบางส่วนที่รับผลกระทบจำนวนสามร้อยคน เข้าร่วมประชุมฟัง ความคิดเห็น โครงการระบบการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลม ขนาดกำลังการผลิตนะติดตั้งเก้าสิบเมกะวัตต์นะครับ ทั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กลุ่มผู้ที่มีส่วนร่วม ส่วนเสียส่วนได้ส่วนเสียนะครับ นำเสนอข้อมูลข้อห่วงกังวลหรือข้อเสนอแนะที่เกี่ยวกับผลการศึกษาและร่างมาตรการด้านสิ่งแวดล้อม รวมถึงการดำเนินการต่างๆเกี่ยวข้อง ของโครงการดังกล่าวตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลกกตูมอำเภออำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะ เสร็จแล้วก็ได้มีการ เห็นชอบนะเพราะประชาชนส่วนมากมีความเห็นด้วยกับการก่อสร้างโครงการดังกล่าว ถ้าได้ประโยชน์แก่ชุมชนในหลายๆด้านนะครับ ซึ่งก็คงจะไม่มีปัญหาอีกต่อไป เพราะนอกจากนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวการจ้างงาน ซึ่งสิ่งนี้ทางบริษัท กำลังจะสื่อว่าประโยชน์ที่บริษัทจะนำเข้ามาสามารถ จับต้องได้สามารถพัฒนาชุมชนได้อย่างยั่งยืนด้านการพัฒนาหลักนะคือส่งเสริมอาชีพคนในชุมชนพัฒนาเด็กและเยาวชนพัฒนาภาพรวมของคนในชุมชนและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ จึงทำให้ชาวบ้านต่างก็พอใจโครงการนี้ก็ผ่านฉลุยครับ ยังอยู่ที่มุกดาหารนะฮะอบต.พังแดงตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจมน้ำ นะครับ โดยการนำของนายปิยพงศ์สมโคตรอีกเช่นเคยนะฮะนายอำเภอดงหลวง นายจิตรกรรมเชื้อคำฮด นายกองค์การบริหารส่วนตำบล พังแดง นายสินสอนทรงแสงฤทธิ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลพังแดงพร้อมพนักงาน เจ้าหน้าที่กู้ภัยประชาชนรวมตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ภายหลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีประชาชนที่ออกไปหาปลา กับหลานได้พลัดตกน้ำบริเวณห้วยบางทรายหมู่หนึ่งตำบลพังแดง ตำบลพังแดงอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารทราบชื่อภายหลังคือนายหวิน เชื้อคำฮดอายุห้าสิบเจ็ดปี ชาวบ้านพังแดงตำบลพังแดงอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารจากนั้นนายจิตรกรรมเชื้อคำฮดได้นำเจ้าหน้าที่กู้ภัย ระดมเจ้าหน้าที่พร้อมชาวบ้านค้นหาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เย็นวานนี้ ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่พบนะครับ การค้นหาก็เป็นไปอย่างยากลำบากเนื่องจากว่า ฟ้าฝนตกนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะจะได้มีการสอบถามจากผู้ที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า ตากับหลานไปหาปลาเมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมา ช่วงบ่ายณที่ลำห้วยบางทราย แต่ด้วยมีฝนตกหนักทำให้พลัดตกลงไปในแม่น้ำดังกล่าว ส่วนหลานได้วิ่งเข้าไปที่หมู่บ้านเพื่อขอความช่วยเหลือจากนั้นรับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ และชาวบ้านได้ระดมค้นหานายหวินที่ตกไปในแม่น้ำ ยังไม่พบ จึงได้จัดตั้งศูนย์บรรเทา บรรเทานะ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่และชาวบ้านก็ยังคงค้นหาต่อไปนะ สาธุก็ขอให้พบ ค้นพบเร็วๆเนาะ ที่สำคัญก็คือว่า อันตรายนะ ในการฝนตกน้ำบ่า ในการไปหากุ้งหอยปูปลาก็ต้องระมัดระวังด้วยก็แล้วกันเนาะ ไม่อย่างนั้นก็ จะพลาดพลั้ง เสียหายถึงชีวิตได้ เราไปปิดข่าวกันที่จังหวัดมุกดาเอ้ยขออภัยฮะจังหวัดนครสวรรค์นะ ทั้งนี้ตามที่รัฐบาลมีนโยบายป้องกันและปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าประกอบกับมีการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยๆว่าในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์มีผู้ที่มีพฤติการลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า ดังนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาภายใต้การดำเนินการของนายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นายชุมพิษเตชะรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นายสุวัฒน์จันทร์สุขปลัดจังหวัดนครสวรรค์ นายทิพไตรทองใบป้องกันจังหวัดนครสวรรค์ สั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษปกครอง จังหวัดนครสวรรค์นำโดยนายวัชระคล้ายนิ่ม ผู้ช่วยป้องกันจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยนายหมู่ ใหญ่จิระคุณวิทย์ วานิชรัตน์สมาชิกเอกนัทสิทธิ์ แจ้งกระจ่างสมาชิกตรีสุภฤกษ์เรืองฤทธิ์สมาชิกตรีต้น จันทราและสมาชิกพัฒน์สมาชิกพิพัฒน์ทองหล่อ ได้เข้าทำการจับกุมผู้ที่ลักลอบจำหน่ายบุหรี่ ไฟฟ้าบริเวณ อาคารพาณิชย์เลขที่ เก้าสี่หกทับหนึ่ง หมู่ เก้า ตำบลนครสวรรค์ตก อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์โดยจับกุมผู้ต้องหาได้หนึ่งรายชื่อนางสาวอัญชุลีกร อายุ สี่สิบหก ปีพร้อมของกลาง สิบเอ็ด รายการ ประกอบไปด้วย หนึ่ง หัว ป๊อตนะบุหรี่ไฟฟ้าชนิดใช้แล้วทิ้ง แปดร้อยสี่สิบสี่ ชิ้นโอ้โหเยอะนะครับ ไม่น้อยเลยนะเนี่ย เครื่องสูบบุหรี่ไฟฟ้าแบบเปลี่ยนหัว ยี่สิบสอง ชิ้น น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า ห้าสิบสอง ขวดบุหรี่ไฟฟ้าแบบใช้แล้วทิ้ง สามร้อยยี่สิบแปด ชิ้น อุปกรณ์สำหรับบุหรี่ไฟฟ้า ยี่สิบเอ็ด ชิ้น หัวป๊อปจุดบุหรี่ไฟฟ้าชนิดใช้แล้วทิ้ง ยี่ห้ออินฟี่ หกพัน กลิ่นองุ่นแอปเปิลหนึ่งชิ้น เครื่องสแกนสินค้าและเงิน All in One นะขนาด สิบสี่ นิ้วยี่ห้อซัมมิ นะพร้อมที่ยิงบาร์โค้ดหนึ่งเครื่อง ม้วนกระดาษใบเสร็จหนึ่งม้วนป้ายแสดงราคา ยี่สิบห้า แผ่น สำเนาธนบัตรที่ใช้ในการล่อซื้อหนึ่งแผ่น ป้ายสแกน คิว อาร์ Code รับจ่ายเงินหนึ่งอันนะ รวมทั้งหมดอุปกรณ์ที่ได้ดำเนินการนะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด ชิ้น ทั้งนี้ ก็กล่าวหาว่ามีการกระทำความผิดซ่อนเร้นการจำหน่าย ช่วยเอา ไป เสียซื้อรับจำนำหรือรับ ไว้โดยประการใด ซึ่งอันตนพึงรู้ว่าเป็นของที่ไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากร ตามพระราชบัญญัติศุลกากรพศสองห้าหกศูนย์ และขายสินค้า บารากู บารากูไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้าหรือตัวยาบารากูน้ำยาหรือ สำหรับเติมบารากูไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้าโดย ฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการคุ้มครอง ผู้บริโภคที่ เก้าทับสองห้าห้าแปด ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะ นี่ก็เป็นผลงานของ ทางอาสารักษาดินแดนจังหวัดนครสวรรค์นะ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีการส่งแล้วก็ดำเนินตามกฎหมายต่อไปนะครับ สำหรับข่าวนี้นะฮะ ท่านประสงค์ล่าอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัด นครสวรรค์นะเป็นผู้รายงานนะครับ ครับทั้งหมดนั่นคือเรื่องราวเรื่องราวรายงานข่าวนะฮะภูมิภาค ข่าวจากมุกดาหารก็มีคุณไกรสมุทรนามโพไซ นะเป็นผู้รายงาน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบ ว่าทีมงานของเรานั้น มีมีอยู่ทั่วประเทศ ในการที่จะรายงานในการที่จะติดตามเรื่องราวของพ่อแม่พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต่างด้าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม นะที่พ่อแม่พี่น้องต้องการให้เรานำเสนอ เราก็จะนำเอาเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นมานำเสนอให้กับท่านผู้ชม ได้รับทราบ ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ นะ ก็คงต้องจากลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ